หรือเป็นกระบวนการที่นับตั้งแต่ตัวยามันอยู่ในเลือด แล้วตัวยาตัวนั้นอะมันเคลื่อนที่ไปยังบริเวณที่มันจะออกฤทธิ์ เคลื่อนที่ไปทิชชู เคลื่อนที่ไปที่เซลล์ เคลื่อนที่ไปที่สมอง เนาะ อันนี้คือกระบวนการ distribution นะ กระบวนการที่สาม metabolism เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของยาจากรูปแบบหนึ่งไปยังอีกรูปแบบหนึ่ง โดยส่วนใหญ่จะอาศัยตัวเอนไซม์เป็นคนเปลี่ยน โอเคไหมคะ เนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูว่าทำไมถึงต้องเกิดเมตาบอลิซึมของตัวยา นะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึง มันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า วัตถุประสงค์ ส่วนกระบวนการสุดท้ายของ pharmacokinetic ก็คือ excretion หรือ elimination ก็ได้ คือกระบวนการเดียวกัน กระบวนการกำจัดยาออกนอกร่างกายนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือกระบวนการที่เอายาในร่างกายเราอะออกไปข้างนอก เนาะ อันนี้เป็นคำนิยามของแต่ละกระบวนการนะคะ absorption ก็คือดูดซึมยา แล้วเราจะนับตั้งแต่กระบวนการตอนไหนล่ะที่จะเรียกว่า absorption เราจะนับตั้งแต่ณจุดที่เราให้ยาเข้าไป ไปจนถึงตัวยาตัวนั้นอะเคลื่อนที่เข้าไปในเลือด โอเคไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นเรากินยาเข้าไป ยาตัวนั้นจะต้องผ่าน จี ไอ tract ถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็ก แล้วเข้าสู่กระแสเลือด โอเคไหมคะ จบแค่นี้ อันนี้คือกระบวนการ absorption โอเคนะ มันก็คือกระบวนการที่นับไปจนถึงแค่ยาเข้าสู่เลือด แล้วก็จบ หลังจากนั้นตัวยามันอยู่ในเลือดเนาะ กระบวนการถัดมาที่มันจะเกิดขึ้นคือกระบวนการ distribution เกิดการกระจายตัวของตัวยาที่มันอยู่ในเลือดนั่นแหละ เคลื่อนที่ไปยังบริเวณต่างๆของร่างกาย อันนี้แล้วแต่ชนิดของตัวยา ว่ายาตัวนั้นน่ะเวลามันจะไปออกฤทธิ์มันไปออกฤทธิ์ที่ทิชชูหรือออร์แกนไหน โอเคไหมคะ ถ้ามันไปออกฤทธิ์ที่สมอง มันก็เคลื่อนที่ไปที่สมอง โอเคนะ อันนี้คือกระบวนการ distribution ส่วนกระบวนการที่สาม metabolism metabolism คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของยา จากรูปแบบหนึ่งไปยังอีกรูปแบบหนึ่ง ตัวยาตัวไหนที่ถูก metabolism เรียบร้อยแล้ว เราจะเรียกรูปแบบนั้นว่า metabolite โอเคนะ ทีนี้การเกิด metabolism ของยาส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นที่ตับเป็นหลัก ตับนะคะ เพราะว่าตับมีเอนไซม์ที่จะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนโครงสร้างของยา จากรูปแบบหนึ่งไปยังอีกรูปแบบหนึ่ง โอเคนะ ส่วนอันที่สี่ กระบวนการที่สี่คือ excretion excrete คือการเอาออก เพราะฉะนั้นกระบวนการที่สี่ก็คือกระบวนการที่เอายาที่ร่างกายของเราอะออกไปข้างนอก ซึ่งรูปแบบในการเอายาออกไปนอกร่างกายอะมีทั้งปัสสาวะอุจจาระ ยาบางตัวก็อาจจะถูก excrete ออกทางน้ำนม น้ำลาย ผิวหนังก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่ายาตัวนั้นเวลาให้เข้าไปแล้วมัน distribution ไปยังบริเวณไหน โอเคนะคะ ส่วนใหญ่ตัวยามักจะถูก excrete ออกทางปัสสาวะเป็นหลัก รองลงมาก็จะเป็นทางอุจจาระ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของ excretion เราจะเน้นอยู่ที่สอง pathway ก็คือออกทางปัสสาวะและอุจจาระ อ่ะ ทีนี้มาดูกราฟนี้ กราฟนี้เป็นกราฟอธิบายการศึกษาถึง pharmacokinetic ของตัวยา ถ้าให้เราอธิบายกราฟตรงนี้เราอธิบายได้ไหมคะ กราฟตรงนี้คือกราฟแสดงอะไรเอ่ย เอาเงียบ กราฟที่เราเห็นตรงนี้ค่ะ มันเป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ ระหว่างระดับความเข้มข้นของตัวยาในเลือดกับระยะเวลาที่ผ่านไป ซึ่งการศึกษาถึงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นของยาในเลือดกับระยะเวลาที่ผ่านไปตรงนี้แหละ เราเรียกว่าการศึกษาถึง pharmacokinetic ของตัวยา โอเคไหมคะ แล้วเราศึกษาได้จากไหนจากสมการข้างบน แต่เราไม่ต้องจำนะ C ใหญ่คือความเข้มข้นของตัวยา A และ B ตัวใหญ่คือจุดตัดเนาะ ส่วนตัว A A เล็กกับ B เล็กคือ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ค่าคงที่ เนาะ ตัว A เล็กคือค่าคงที่ของตัวยาที่เกิด distribution ส่วนตัว B B เล็กอะค่ะ คือค่าคงที่ของตัวยาที่เกิด excretion อันนี้ไม่ต้องจำ มันเป็นสมการที่เป็นการศึกษาถึง พี เค ได้มาจากตัวกราฟตัวนี้ แต่สิ่งที่เราจะต้องจำและเข้าใจก็คือความสัมพันธ์ของมัน โอเคไหมคะ เราจะเห็นว่าแกน x ของยาตัวนี้ ของของภาพที่เราเห็นตรงนี้ก็คือความเข้มข้นของตัวยา แกน y หรือแกนแนวตั้งก็คือระดับความเข้มข้นของยาในเลือด โอเคไหมคะ เราเข้าใจคอมของยาหรือโดสของยาเนาะ อ่ะทีนี้เราเห็นกราฟไหมคะ เส้นสีแดง เส้นสีแดงเป็นเส้นของ พี เค ของตัวยา A เวลาที่เราให้ยาเข้าไปในร่างกาย สมมุติว่ากินยาเข้าไป กินยาเข้าไป ยาผ่าน จี ไอ tract ยาเข้าไปที่ลำไส้เล็ก และดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด เกิดกระบวนการ absorption ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูในเลือด ความเข้มข้นของตัวยา A ในเลือดมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ถูกไหม ระดับความเข้มข้นของยาในเลือดของมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เราเห็นไหมคะ จุดเริ่มต้นที่ศูนย์ชั่วโมง เป็นจุดที่เราให้ยาเข้าไปในร่างกาย หลังจากนั้นความเข้มข้นของตัวยาค่อยๆเพิ่มขึ้นในชั่วโมงที่สาม และเพิ่มสูงขึ้นในชั่วโมงที่สี่ และสูงที่สุดในชั่วโมงที่หก กราฟขาขึ้นตรงนี้บอกอะไรเราคะ กราฟขาขึ้นตรงนี้บอกอะไรเรา เออ บอกถึงกระบวนการดูดซึมยา เนาะ ตัวยาเวลาที่เราให้เข้าไปเมื่อชั่วโมงที่หก ความข้นของยาในเลือดเกิดขึ้นสูงที่สุด เนาะ เป็นการบอกถึงกระบวนการ absorption ของยา หลังจากนั้น หลังจากชั่วโมงที่หก ระดับความข้นของยาที่อยู่ในเลือดมันจะลดลงเรื่อยๆ จนเข้าใกล้ศูนย์ในชั่วโมงที่ ยี่สิบสี่ ทีนี้ถามได้ไหมว่ากราฟขาลงนี้บ่งบอกถึงกระบวนการไหนของตัวยานี้ อะไรนะ อะไรอะไรชั่นๆนะ หูไม่ดี
หนึ่ง
ขับออก excretion อย่างเดียว
เอ่อ เมตาบอลิซึม
metabolism มีอีกไหม distribution อ่ะที่เพื่อนมา
ครบแล้ว
ที่เพื่อนตอบมาคือถูกหมด
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่ากราฟตรงนี้เป็นกราฟที่วัดความข้นของยาที่อยู่ในเลือด
อ๋อ
นึกออกไหมคะ เวลาที่กราฟมันขาลงแสดงว่าระบบระบบความ เออ เขาเรียกว่าอะไร ความข้นของตัวยาที่อยู่ในเลือดมันลดน้อยลง ซึ่งการลดน้อยลงอาจจะเป็นผลมาจากที่ตัวยา โอ้โห สวัสดีครับท่าน ต้องมีคนเปิดประตูให้ เนาะ กราฟนี้มันเป็นกราฟที่วัดความข้นของยาในเลือดอย่างเดียว เวลาที่มันลดลง ตัวยาตัวนั้นมันอาจจะเคลื่อนที่ไปยังบริเวณที่มันจะออกฤทธิ์ หรืออาจจะเคลื่อนที่ไปที่ตับเพื่อเกิดเมตาบอลิซึมก็ได้ หรือเคลื่อนที่ออกนอกร่างกายใน excretion ก็ได้ โอเคนะคะ อันนี้แหละคือกราฟแสดงความสัมพันธ์ของฟา pharmacokinetic ของตัวยา โอเคนะ เข้าใจเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูภาพนี้ กราฟที่เราเห็นในสไลด์นี้ก็เป็นกราฟที่กราฟที่แสดงความสัมพันธ์ของระดับความข้นของยาในเลือดกับระยะเวลาที่ผ่านไปเหมือนกัน ทีนี้ถามได้ไหม กราฟเนี้ยกับกราฟเมื่อกี้ต่างกันตรงไหน เล่นเกมจับผิดกัน ต่างกันตรงไหน กราฟนี้ไม่มีขาขึ้น ถูกไหมคะ ทำไมคะ อ่า ถูกต้อง มีแนวโน้มที่จะเข้าใจง่ายห้องนี้ กราฟนี้เป็นกราฟที่ไม่มีเส้นกราฟขาขึ้น เพราะวิธีการให้ยาแล้วออกความสัมพันธ์แบบในรูปนี้เป็นการให้ยาแบบ ไอ วี injection คือ
อ๋ออันนี้ก็คือ
ฉีดยา แล้วปลายเข็มเข้าสู่กระแสเลือดทันที
ตอนนี้ก็คือ
มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในภาพนี้ไม่มีกราฟ ในกระบวนการ absorption เพราะตัวยาตัวนั้นมันถูก absorb เข้าสู่กระแสเลือดแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปวัดความเข้มข้นของยาในเลือดเลยอะ จุดแรกที่ให้มันก็จะเริ่มต้นจากจุดที่สูงที่สุด หลังจากนั้นมันค่อยๆลดต่ำลงมา เพื่อแสดงกระบวนการ distribute metabolism และ excrete ออกไป โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ถามได้ไหมว่าทำไมเราต้องวัดความข้นของยาในเลือดด้วย วัดทำไม ทำไมต้องเจาะเลือดไปตรวจ ไม่ต้องเจาะก็ได้หรอก ให้ยาไปเลยจบๆไป
ดูการดูดซึมของ
ดูการดูดซึมของยา ยังไม่ถูก ยังไม่โดน ยังไม่โดน
ดู
ปริมาณยา
ดูปริมาณยาใช่
ว่า
ดูปริมาณยา
overdose
แล้ว
ดูว่ามัน overdose
ดูว่า overdose ไหม ก่อนที่จะ overdose ไว้ดูอะไร ก่อนที่จะไปดู toxic อ่ะ
ดูว่าเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
การที่เราวัดความข้นของยาในเลือดอ่ะ เราจะเอาไว้ดูฤทธิ์ของมัน นึกออกไหม เวลาเจาะเลือดดูว่าตอนนี้ระดับความข้นของยาในเลือดมันอยู่ในขนาดโดสที่มันพร้อมที่จะให้ฤทธิ์ในการรักษาหรือยัง นั่นหมายความว่าการที่เราเจาะเลือดเพื่อดูความข้นของตัวยา มันเอาไว้สะท้อนถึงฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของยา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าความข้นของยาที่อยู่ในเลือดมันถึงจุดโดสในการรักษา แสดงว่ายาตัวนั้นน่าจะมีฤทธิ์ในการรักษา โอเคไหมคะ นึกนึกออกไหม ถ้าสมมติว่าเราไปวัดความข้นของตัวยาในเลือดแล้วความข้นของยามันอยู่ในโดสต่ำๆ ความเข้มข้นต่ำๆ ของต่ำๆ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นของที่ใช้ในการรักษาโรค ไม่ได้เป็น normal dose สำหรับโรคนั้นๆ มันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าตัวยาที่เราให้เข้าไปเมื่อกี้เนี้ย มันอาจจะไม่ทำให้เกิดการรักษาโรคในผู้ป่วยก็ได้ พูดง่ายๆก็คือความข้นของยาในเลือดเราเอาไว้ดูฤทธิ์ในการรักษาของมัน แต่มีข้อแม้อีกข้อหนึ่ง การที่เราจะสะท้อนฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของยาตัวนั้นๆได้ มีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อคือว่ายาตัวนั้นจะต้องมี เขาเรียกว่าอะไร มี pharmacokinetic ที่มันสัมพันธ์กับฤทธิ์ยังไง อย่างเช่น ถ้าเราให้ยาเข้าไปในขนาดโดสเท่านี้ถึงโดสในการรักษา แต่ถ้าเราให้ยาเข้าไปที่มันมีโดสต่ำๆ แต่ทำให้การรักษาหรือเกิด toxic สูง อันนี้แสดงว่ามันไม่สัมพันธ์กัน นึกออกไหมคะ ถ้าให้ยามาก เกิดการรักษาได้มาก หรือผู้ป่วยหายจากโรคได้ไว แต่ถ้าให้ยาน้อย การรักษาผู้ป่วยก็ไม่ถึงโดส ผู้ป่วยก็ไม่หายจากโรคนั้น อันนี้คือยาตัวนั้นมีความสัมพันธ์กับ พี เค ของยา นึกออกไหม พอพอพอนึกออกใช่ไหมคะ เออ อันเนี้ยอันเนี้ยคือลักษณะของการที่มันมีความสัมพันธ์กัน คนที่สิบแปดวันอะไรอ่ะ อ่ะ จะบอกว่าโดยทั่วไปแล้วค่ะ ยาโดยทั่วทั่วไป โดยส่วนใหญ่มักจะมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล คือให้ให้ยาเข้าไปในปริมาณที่มากมันก็ออกฤทธิ์ได้มากรักษาโรคได้มาก ถ้าให้ไปน้อยก็ไม่ถึงฤทธิ์ในการรักษาผู้ป่วยก็จะไม่หายเนาะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่อ่ะทีนี้เมื่อกี้เรารู้แล้วแหละว่าการที่เจาะเลือดเพื่อดูระดับความเข้มข้นของยาสามารถสะท้อนถึงฤทธิ์ทางเภสัชของมันได้ ทีนี้จะถามว่าถ้าเราต้องการดูฤทธิ์ของตัวยานอกจากเลือดแล้วเราสามารถดูได้จากบริเวณไหนในร่างกายได้อีก อ่ะนอกจากเลือด เราจะเราจะดูความเข้มข้นของตัวยาได้จากบริเวณไหน รู้จากไหนดี นั่นไงมา ไม่เห็นตามสัญญาเลย อุตส่าห์ไปทำ เอ็ม โอ ยู ไว้ว่าอาทิตย์หน้าห้ามจบ
เอ็ม โอ ยู นั่งยิง
ดีมากเลยนะ เอ็ม โอ ยู เนี่ย ครับเนี่ย